อ่าสวัสดีครับวันนี้ กลับมาอีกแล้ว Hero General วันนี้เราจะมาขับ Sherman Tank กัน คนละขับเราก็คนเดิมนะน้องแหลมน้องแหลม
ขึ้นมาดิรออะไรแล้วโอ้โห เขายิงกันจนจะเสร็จอยู่แล้ว
ผมต้องลีลาก่อนลีลาก่อน
อ่ะลุงลงไหนอ่ะ บี สี่ เลยก็ล่ะ
ยึดเลยข้ามสะพานเลย
ข้ามสะพานอ่ะได้ได้ได้
ทำไมลุงโผล่หัวไม่ได้เชอร์แมน
วิ่ง เชอร์แมนมันโผล่ได้เพราะคนขับอยู่
อ๋อ วันนี้จะเป็นศพคู่หรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีคู่แน่นอนนะปกติผมตายคนเดียวตลอดอะลุงปะโถเวลารถใกล้ระเบิดลุงก็ชอบลงหนีผมตลอดอะ
รักไงรักรถไงก็ต้องไปกับรถ
ปะโถแล้วเวลารถระเบิดนะไม่ชอบเตือนกันเลยนะแบบลงไปพืชภาพเลย แทนที่จะเตือนกันหน่อยนี่มันอยู่ในรถนี่ยิงมาโถลุงมาโถลุงอยู่คนปืนคนน่าจะเตือนก่อนว่าขีดแดงแล้วจะได้ลง
เอาละตอนนี้ไปกัน
ลุงเครื่องบินบินเต็มฟ้าเลยสองสามคันฝั่งเรา
เฮ้ยมันโดดล่มลงมามันโดดล่มลงมา
ฝั่งมัน เฮ้ยขอล่มล่มทางขวา
ขวา
เป็นรถถังมาไล่ยิงคนล่ม
ไปเอ่อมันกำลังจะไปยึด บี หนึ่ง เรา
เฮ้ยรถถังหรือเปล่า
รถจี๊ปอาจเป็นรถจี๊ปก็ได้
เออข้ามข้ามน้ำน่าจะรถจี๊ปแหละ
ช้าๆไปช้าๆ
เฮ้ยโดนยิง
อ่า
จากไหนรู้สึกใกล้ๆ
อาร์ พี จี นี่หว่า
เฮ้ย อาร์ พี จี ยิงหนักขนาดนี้เหรอรถถังแล้วลุงลงเลย
วิ่งวิ่ง
เราโดนเราโดนรถถังยิง เลสแทงด้วยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรทีตายหาแล้วนะ เอ็ม สาม ดี เรา
เทรนสามนี้เชอร์แมน
<laughs> เจอแมนลืมลืม
ไอ้ลุงโดนยิงข้างหลังข้างหลัง อ๋อในบ้านในบ้านคนทหารลุง ผมผมจะขับรถไปรับ
โอ้เนี่ยรถถังมันจมน้ำอยู่นี่ไง
เออผมว่าแล้วมันเขาชี้เป้านั้นเป็นรถถังแน่นอนโถลุงรถจี๊ปแล้วเรา รถจี๊ปนี่ยิงแรงนะ
หืม ตอนนี้ต้องระวังพลล่มนะ กระตุกเล็กน้อยเอา โอ้ยมาถึงบ้านแล้วเอายิงต่อกัน
เฮ้ยลุงเกิด B บี สองเลยลุงอ่ะผมถึง บี สองแล้ว
โอเค บี สอง แล้ว บีหนึ่ง
โอ้โห
ไปไหน
อ่า บี หนึ่งอ่ะโอ้ลุงนี่นี่มุกปะเนี่ยลุง
<laughs>
ขึ้นมาเลยครับโดดขึ้นมาเลยเอ้าโดดเลยรถอีกโหลุง
โอ้อนาถมากเลยคนขับบอกแล้วไม่รอดขับชนคนปืนกล
ไม่ได้เดเลย นี่นี่
เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
เราเข้าป่า เข้าป่าขึ้นดีกว่า
ริมน้ำ
จริงจริงๆถ้าได้พังรถที่มันจะเฟี้ยวมากเลยลุงเอาแบบเอาหญ้ามาติดตามรถของมันเนี่ย จะโคตรเนียนเลยเว้ย
รอเกมมันยังเป็นเบต้าอยู่ไงต้องรอมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
เบต้าเบต้านานยังวะ
เกม Steam ก็คือมันทำพัฒนาเรื่อยๆไง แต่ว่าทุกอาทิตย์มันจะต้องมีอัปเดตนะจอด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  เดี๋ยวลุงลงไปเติมเลือดก่อน
ลุงเงียบมากเลยพูดเลย
ข้ามสะพานไหมอ่ะ
ไม่ไม่ ตายาก เขารอรอรออยู่แถวนี้แหละ บูเวลาลุงปะเฮ้ยลุง เฮ้ยมันเห็นเราได้ไงวะ
นู่นไงนู่นไงอยู่นู่นไงไปแล้วไปแล้วกูกูไปแล้ว
โอ้ไปไปด้วยไปด้วย
<laughs>
เฮ้ยแม่งโอ้โหตาดีไปแล้วไปไปอีกโอ้โห ไปไหนอะเดินอีกแล้ว
บอกแล้วไว้ข้ามสะพานไปเสี่ยงเลยอย่างนี้ก็ตายอยู่ดี นั่นนะ V วี สี่ ต้องข้ามแล้ว โอ้โหฆ่าใครไม่ได้นะอยู่ที่โล
โอ้ โคตรอนาถเลย โอ้ขนาดขับรถถังนี่ผมยังอยู่นำลุงเลยเนี่ยรถ
อย่างว่ายุทโธปกรณ์เยอรมันแม่งแข็งแกร่งอยู่แล้ว
โอสองเลยยิงหน้าแล้ว โอสองนั้นรถไฟเลยว่ะรถเมกาเนี่ย
แล้วดูมีเครื่องบินบินล่อนอยู่
ลุงลุงจักรยานจักรยาน ไปเลยไปเลยไอ้คนจนจับต้องทนแต่รถถีบครับ อ่ะ
ขนาดรถถังมันยังไม่รอดจักรยานจะเหลือเหรอวะเนี่ย <laughs> ฮะ
ระดับนี้แล้วลุง
ระดับนี้แล้วตายคู่พร้อมจักรยานตลอดนะ
มาแรกๆก็ไม่มีอะไรเลยจักรยานมาเลย คู่ชีวิตเลยคันนี้
นู่นน่ะนั่นน่ะมันจอดอยู่นั่นรถถังไอ้บ้าเฮ้อ
เอาพังเหรอ โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้ยแม่งเห็นเป็นชาติแล้ว
ไปลุงลุงเกิดโอสองเลยผมเกิดรถถังได้โอสองเลยยิงแม่งเลย เกิดไม่ได้แล้ว ดีหนึ่งลุงดีหนึ่ง โอ้โห
อนาถอนาถตลอด
ผมไม่เห็นหรอลุงได้บอกให้ไวกว่านี้ว่าเออหน้ารถถัง
ก็บอกว่าจอดอยู่ ขี่ไปหามันทำไมบอกรถถังรถถัง
ลุงกดกดเกิดในรถผมเลยเออบ้าข้ามสะพานเลยทีเนี้ยโอ้โห
เครื่องบินมาเครื่องบินมา เครื่องบินพลล่มปล่อยไป
อุ้ยลุงยิงโดนด้วยลุง
ไม่ตกหรอกเครื่องบินพลล่มมันถึก
โคตรอนาถเลยลุงเมื่อกี้บอกก็ช้าไป
โอ้นี่กูบอกช้าอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เอ้ยผมไม่ผิดนะเว้ยเมื่อกี้
กูบอกตั้งแต่มึงยังไม่ขึ้นเดินเลยไอ้บ้า
บอกรถถังผมก็ถามไหนรถถังลุงไม่บอกว่ารถถังมันอยู่ข้างหน้า
แล้วมาชี้เป้าได้ที่ไหนเรานั่งซ้อนจักรยานเออ
แล้วลุงลุงไม่ลงเราลุงไม่ลงเราปะโถ
เชื่อมือไงก็บอกเชื่อมือผมไงเชื่อมือผม
นี่บอกเชื่อมือผมมาตายแน่นอน
เนี่ยยังลุงยังฆ่าใครไม่ได้เนี่ยตายไปสองแล้วเนี่ย
มากันเดี๋ยวลุง ไปครับประจันบานเลยครับโอหนึ่งลุยครับโอหนึ่ง
แลกไปเลยแลกไปเลยมันจะ ขนาดนี้เนาะ
แลกอยู่แล้วมาดีปะโถ แลกก็แลกอยู่ลุงป่ะ
ตราบใดที่ยังเกิดฝั่งนู้นไม่ได้ต้องแลกอ่ะ
แล้วรถถังมันมีคันเดียวด้วยก็คือเรา มีเดสอยู่คันนึงตอนนี้เดสหายไปไหนไม่รู้
ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ดูที่พื้นด้วย
โถเชื่อมือ เชื่อมือผม
อยากจะพูดเชื่อมือผมเลยที่ตายสองศพนั่นเชื่อมือผมไหมนั่นน่ะที่เดิมอ่ะมันยังไม่ลงทีนั่นน่ะรถถังมันน่ะ
ใช่ใช่
โดนไหม
ไม่ไม่ลุงลุงมันขับออกมาแล้วมันขับออกมาแล้ว
ไป
ลุงมองพื้นเลยนะเว้ยปะโถมองไม่ค่อยเห็น
ปิดฝาครอบได้แล้ว
ปิดแล้วผมปิดผมเข้ามาข้างในนี้ตั้งนานแล้ว เฮ้ยไอ้นั่นนั่นนั่นรถถังรถถัง
ยิงมัน
โอเคยิงยิง โดนไปแล้วหนึ่งนัด
ยิงอีก
สองนัดลุงสองนัดยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิด
ยิงมัน
มันหนีมันหนีมันหนีเข้ามุมตึก มันหนีมันหนีเข้าในตึกลุง
เล็งไว้เล็งไว้เดี๋ยวดูข้างหน้าให้
ตาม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 
เคลียร์เคลียร์
นี่นี่มันหนีเข้ามาซอกตึกซอกเนี่ยลุง ถ้ามันเกิดคำถามมันเกิดได้มันจะไปกดเออหนึ่งเลยถ้ามันเกิดรถถัง
เราได้โอสองแล้ว เคลียร์ตรงนี้ให้ได้แล้วขึ้นที่ราบเลย
โอเคครับ
ดูให้ดีดูให้ดี
นี่นี่นี่เจอตูดแล้วเจอตูดมาแล้ว
ยิงมันยิงมัน
ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงไม่ใช่
อย่าผกอย่าเปิดฝาครอบนะอย่าเปิดฝาครอบนะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงยิงมัน ยิงไอ้ชั่วนั่นเออ
เออระเบิดแล้วลุงเรียบร้อย
เออ เละ
ไปโอหนึ่งโอหนึ่งโอหนึ่งกำลังโดนยึดอยู่
โอหนึ่งเรายึดอยู่เรายึดอยู่ อย่าอย่าหันหลังให้มันมาทางนู้นได้รถถังมันเกิดฝั่งนู้น
ถามมันเกิดฝั่งนี้อะลุง เฮ้ยลุง รอยิงคนเลยลุง โอหนึ่งดาวโอหนึ่งดาวคำสั่งมาแล้ว
นั่นมาข้ามไปแล้วมาข้ามไปแล้วเปลี่ยนเป็น หัวระเบิด
กำลังกำลังเปลี่ยนอยู่ลุง
อย่าอย่าเข้าไปมากอย่าเข้าไปมาก
เฮ้ย มองอะไรมองอะไรลุงยิงยัดเข้าไปตรงนั้นน่ะ
ยังยังไม่เห็นมันแอบอยู่ mark แล้ว mark แล้ว
หาไปละ เฮ้ยลุงรถรถ รถระเบิดอุ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยโคตรควายเลย
ควายไม่ชนเอง <laughs> ตายตายตาย โหลดกระสุน
Reload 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 เฮ้ย จากไหน
ซ้ายซ้ายมือ
โอ้โหลุงลงลงลุง
อาร์ พีจีอาร์ พี จี
โอ้ยบัตรซบเอ้ย
มันถืออะไร
หรือ carabiner คุดไม่มี scope ลุงไม่ได้แต่งด้วย
บูบูบูแล้ว
ไหนอะลุงอยู่ไหนอะเอ้าพัดหลงมันอีกแล้ว เขาอยู่นี่ลุง
เข้าเข้าซอกบ้านอยู่เข้าซอกบ้าน
โอ้ยตกใจ ไปลุงลุงน้ำดิลุงน้ำดิ ไอ้วิ่งเลยลุงวิ่งบูเลย มันจอดมาทางซ้ายมือแล้วเนี่ยลุง
ใช่ใช่ โอ้จบ
โอ้ยชนะ